วันหยุดพ่อน้อย อี พี สองจ้า วันนี้เจอแต่ต้นสูงสูง <laughs> ต้นสูงมากเลยค่ะทุกคน ต้องใช้ความพยายามเยอะมาก ทลายนี้ประมาณใช้เวลานานมากเลยค่ะทุกคน คือเขาสูงค่ะ สูงแล้วก็คือทำยากมาก แล้วก็ทางก็เยอะค่ะ ใกล้แล้วจ้าทุกคน ใกล้จะลงมาแล้วจ้า อีกนิดนึงค่ะพ่อน้อย อีกนิดเดียวจ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว ลุ้นให้กำลังใจพ่อน้อยจ้า กำลังจะลงมาแล้วค่ะ อีกนิดนึง คือลายใหญ่มากเลยค่ะทุกคน โอ้โห ลงแล้วจ้า โอ้โห ทุกคนคะไปดูผลงานพ่อน้อยกันจ้า ลายนี้ประมาณ ยี่สิบ โลได้ค่ะทุกคน ต้นสูงแต่ลายใหญ่มากเลยจ้า